โบราณท่านว่า ผ่านมาเหมือนกันทุกรา ขอเตือนทุกชายรักใครอย่าให้
คนนี้จัง ผู้ชายอีหยังจะมีพลังต่อใจหลายๆผู้หญิงคือน้องเคยเจอแต่คนหลายใจ จึงปลื้มมากมายเมื่อเจอหัวใจอุ่นๆเพลอทองคำหนึ่งคำทุกยามหัวใจแอบลุ้น ใจมันทุกข์มันคิดมันทน แอบบอกในใจ อยากกอดผู้ชายคนนี้จังเลยขอกอดชดเชยความคิดฮอดจะทีได้ไหม อยากให้รางวัลอ้อมแขนกอดผู้ชายแมนแมนคืออ้ายเพียงแก้มแนบข้างซ้ายฟังเสียงใจ ว่าคิดเหมือนกันหรือ เปล่า ยืมเป็นไอดอลใจเรา ยามสายลมเป่าได้โอบเบาๆ เพลอทองคำหนึ่งคำทุกยามหัวใจแอบลุ้น ใจมันทุกข์มันคิดมัน กรุน แอบบอกใน ใจ อยากกอดผู้ชายคนนี้จังเลยขอกอดชดเชยความคิดฮอดจะทีได้ไหม อยากให้รางวัลอ้อมแขนกอดผู้ชายมันให้รางวัลอ้อมแขนกอดผู้ชายมันแมนคืออ้ายเอียงแก้มแนบอกข้างซ้ายฟังเสียงใจ ว่าอยากกอดคืนหรือ เปล่า
ถึงแล้วงานบวชลูกชายของข้าพเจ้า ถ้าบ้านไหนแจกการ์ดไม่ถึงข้าพเจ้าก็ถือโอกาสบอกบุญทางอากาศนี้เสียเลย
ขอบคุณครับผ่านไปแล้วกันครับผมสำหรับการเปิดตัวเปิดวงของพวกเราอย่างเป็นทางการช่วงนี้ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการเพลงลูกทุ่งช้าลูกทุ่งอมตะมหานครช่วงนี้กับพวกเราทีมงาน TS ไทยลูกทุ่งครับ นำเสนอผลงานเพลงเก่าๆของพ่อพรศักดิ์ส่องแสงครับผมช่วงนี้ สำหรับการบุญงานบวชครับคืนนี้จัดทำแม่ของใครครับ จากอาจารย์มโนช TS8 ครับ
พระคุณของแม่อย่าแค่เปรียบปาน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่ต้องการเลี้ยงเพียงดวงใจ ยากใดไหนหา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเธอทูลไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอน ลูกเดือดร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงใจแม่แกไม่แคร์ ใครเล่าจะแล ดังแก นั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราคนนี้ จะมีแม่เพียงผู้เดียว แควนเกกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกข์ตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเราจะเลี้ยว แม่คนเดียวแม่ของผู้ ส่วนแหวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกข์ตัวเป็นเกลียว มีเพียงเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเราจะเลี้ยว แม่คนเดียว แม่ของผู้
มาต่อด้วยกันครับผมงานลูกทุ่งของไทยนะครับผมพร้อมด้วยทีมงานแดนเซอร์สาวสวยอีกหนึ่งทีมงานน้องเบสพาวเวอร์แดนครับผมสานต่อความสุขสำหรับงานเพลงลูกทุ่งตรงนี้อีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับผมงานเพลงของ
เต้นด้วยดิเต้นด้วยดิเต้นด้วยดิ
คุณแม่สุนารีราชสีมา กล่อมลูกครับ
น้องโนค่ะ น้องโนค่ะ มีเปรียบค่ะ
<laughs>
เอาก็ได้ อย่าลืมส่งข่าวแม่บ้างนะลูกนะ โทรทัศน์เห็นเขา ใหญ่ แล้วเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา
หน้าด้านนั้นต้องไปชน
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติกันนะคะ
มึงชนข้างไหนทางซ้ายทางขวา มึงชนทางขวา มึงชนมั่ว กูว่าชนทางไทย
รักไม่มีขอบแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกาที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใยแม่น้ำต้อยคอย เคียงข้างลำบาก ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนนอนเขา เสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา ที่เอารักแท้ของแม่เยียวยา
ครับผมสานต่อความสุขตรงนี้สำหรับบทเพลงลูกทุ่งบรรยากาศณเขตงานตรงนี้งานเพลงของคุณแม่พัทริยามาลสี เพลงรักเพลงคิดถึงครับ